คลิปนี้พามาดูห้องตัวอย่างที่ชั้น Exclusive Floor ที่โครงการ IDEO สุขุมวิทพระราม 4 ค่ะ สำหรับชั้น Exclusive Floor จะมีแค่ 2 ชั้นเท่านั้นค่ะ และมียูนิตรวมกันแค่ 18 ยูนิต สำหรับห้องนี้เป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำขนาด 133 ตารางเมตรค่ะ และครัวจะได้เป็นครัวปิดค่ะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่รักการทำอาหาร และตรงนี้สามารถจัดวางเป็นโต๊ะทานอาหารได้ค่ะ ทางโครงการเลือกที่จะวางโต๊ะเซตใหญ่สำหรับ 6 ที่นั่งนะคะ และชุดโต๊ะทานอาหารที่ทุกคนเห็นอยู่ อันนี้เป็นของแบรนด์ Cassina ค่ะ นำเข้าจากประเทศอิตาลี แบรนด์นี้ถือว่าเป็น King of Italian Furniture เลยนะคะ ซึ่ง Euro Creation เป็นคนนำเข้ามาค่ะ ถัดเข้ามาตรงนี้จะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นที่เชื่อมต่อกับระเบียงค่ะ เวลาที่เรานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจก็ยังสามารถมองออกไป take view ได้อีกด้วยนะคะ และโต๊ะกลางที่มีดีไซน์สวยแบบนี้เป็นของแบรนด์กาลติค่ะ และอีกหนึ่งเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะสะดุดตามาก เป็นเก้าอี้ที่ทีมหวัง X กับ Cassina ค่ะ รูปทรงเก้าอี้เป็นแบบ Utex ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Cassina เลย จะเห็นว่าโซนครัวกับโซนห้องนั่งเล่น connect กันนะคะทำให้คนที่อยู่ภายในห้องสามารถมีกิจกรรมร่วมกันได้ และตรงนี้ได้ห้องอเนกประสงค์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งห้องค่ะ ทั้งห้องตัวอย่างโครงการดีไซน์เอาไว้เป็นห้องทำงานนะคะ และก็มีมุมโซฟาเล็กๆ ให้เราได้นั่งพักผ่อนเวลาที่เราเหนื่อยล้าจากการทำงานและมองวิวแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นทางเดินเข้าไปทางห้อง Master Bedroom ค่ะ ซ้ายมือยังออกแบบให้เป็นตู้โชว์วางของสะสมได้อีกด้วยนะ เข้ามาในห้อง Master Bedroom นะคะ พื้นที่ห้องนอนกว้างมาก มีมุมให้วางเก้าอี้ตัวเล็กเอาไว้อ่านหนังสือได้ค่ะ และยังสามารถมองออกไป take view สวยๆ ได้อีกด้วยนะคะ Master Bedroom จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวค่ะ ได้เป็นอ่างอาบน้ำและเป็น Sexy Bath แบบนี้ บริเวณหน้าห้องน้ำจะเป็นพื้นที่ของ Walk-in Closet นะคะ ซึ่งมีพื้นที่กว้างค่ะ Built-in ตู้ได้เยอะ และยังมีพื้นที่ให้ Built-in โต๊ะเครื่องแป้งอีกด้วย ถือว่าห้อง Master Bedroom ได้ฟังก์ชันที่ครบมากเลยค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ก็คือในห้องน้ำจะได้อ่างล้างหน้าแบบ His and Her ค่ะ และก็มี bathtub ด้วยนะคะ ตรงอ่างอาบน้ำจะได้เป็น sexy bath แบบนี้ค่ะ ช่วยให้เราไม่รู้สึกว่าอึดอัดเวลานอนแช่อ่างนะคะ มาถึงห้องนอนห้องที่ 2 นะคะ มีพื้นที่กว้างเหมือน Master Bedroom ห้องแรกเลยค่ะ สามารถจัดฟังก์ชันการใช้งานได้ครบถ้วนเหมือนกันนะ มีมุมให้จัดเป็นโต๊ะทำงานค่ะ และมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วย ซึ่งพื้นที่หน้าห้องน้ำก็ยังสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าทำเป็น walk-in closet ได้ค่ะ ห้องน้ำในห้องนอนที่ 2 จะได้เป็น shower แบบนี้เลยนะคะ มาถึงห้องนี้ค่ะ เป็นห้องนอนห้องที่ 3 จะสังเกตว่ายังมีพื้นที่ที่วางเป็นเตียงไซส์ใหญ่แบบ 5 ฟุตได้เลยนะคะ และยังเหลือพื้นที่รอบเตียง และยังมีพื้นที่ให้built-in ตู้เสื้อผ้า 2 ฝั่งแบบนี้ค่ะ ความพิเศษของห้อง type นี้คือทุกห้องได้กระจกที่สามารถมองไป take view ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอนที่ 1 ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ความพิเศษของชั้น Exclusive Floor นะคะ คือทุกห้องจะได้เพดานสูงถึง 3 เมตรค่ะ และตัวกระจกจะได้เป็น Insulated Glass นะคะ ช่วยลดเสียงรบกวน และช่วยลดเรื่องความร้อนอีกด้วยค่ะ ถ้าใครดูคลิปและอยากเข้ามาสัมผัสห้องนี้ด้วยตัวเอง ก็สามารถนัดหมายเฟิร์นเข้ามาได้เลยนะคะ